สวัสดีครับ ไม่ได้เจอ vlog โอป้าอีสานนานเลยนะครับ วันนี้ก็ออกมาข้างนอกนะครับ โอ้โห นานๆทีจะได้ออกมาข้างนอกนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ทุกคนก็น่าจะอยู่บ้านใช่ไหมครับ ตอนนี้โอป้าก็กำลังจะมาส่งแฟลตนะครับ เนี่ยแฟลตก็อยู่หน้าปากซอย <laughs> แต่ว่าขับรถออกมาเนาะ แถวบ้านโอป้านี่แบบว่าโอ้โหครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่ส่งของนะครับพี่แฟลตแล้วก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นแบบมีหลายอย่างมากๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปช้อปปิ้งเซเว่นกันนะฮะ ก็แบบบางทีก็แบบบางทีมันก็เบื่อเนาะอยู่บ้านนะช่วงนี้แบบเราก็ยุคที่แบบว่าเราทุกคนจะต้อง save กูนะครับ <laughs> นะครับวันนี้ก็มาส่งหนังสือนะครับ ใช้คำทำเงินนะครับสำหรับหลายคนที่สั่งไว้นะ เป็นหนังสือในการที่ช่วยคุณคิดหัวข้อคอนเทนต์ได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็สามารถมีโครงสร้างมากกว่า 500 โครงสร้างมากกว่า 1,000 ประโยคตัวอย่างด้วยนะครับ ก็อันนี้มาส่งเยอะเลยนะครับ วันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างเล่มนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเล่มนี้ วันนี้มาส่งหลายเล่มมากเลยนะครับ ต้องขอบคุณมากๆ ถ้าเกิดว่าคุณสั่งนะครับ มันมีจำนวนจำกัดมันเหลือเพียงแค่ไม่กี่เล่มเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเล่มจริงมันหมด คุณสามารถสั่งได้แบบ e-book นะครับ ถ้าแบบ e-book เนี่ยจะ 850 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเล่มจริงมันจะ 990 บาทส่งฟรี แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านใดสนใจปลายทางก็อยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ ก็คือบวกค่าเก็บปลายทางเนี่ยอยู่ที่ 10 บาทนะครับ อันนี้คือพี่แฟดเขาบวกเพิ่ม เราก็บวกตามพี่แฟดแค่นั้นเองนะครับ โอเคไหมนะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่มาส่ง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับ อันดับแรกเราต้องใส่แมสก่อนนะครับ นะครับก็ใส่แมสให้ปลอดภัย ไม่ได้พกแมสผ้ามาเลยนะครับ มันแน่นหมายถึงหน้าบานหรือว่าแมสมันเล็กก็ไม่รู้ มีแมสผ้าแต่ใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเอาหนังสือก่อนนะครับ แล้วก็ไปส่งนะครับ อึ๊บ อึ๊บ บรรยากาศเดี๋ยวรอผีบ้าไปแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> นะครับ ขอเอาอีกมือหนึ่งที่ถือหนังสือถืออันนี้ดีกว่า แถวบ้านโอป้าเลยครับ พี่แฟดอยู่ที่นี่ก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่า นี่เลยนะครับ เป็นจุดบริการตัวนี้นะครับ อยู่แถวบ้านโอป้าเอง นะ อยู่ตรงข้าม ร้านพี่แฟดจะอยู่ตรงข้ามวัดทิพย์สันติวันนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นพี่แฟดก็เป็น dealer ของแฟดนะครับ เป็น dealer ของแฟดแล้วก็แฟดเนี่ยส่งถูกมากๆเลยนะครับ เดี๋ยว ที่แถวแฟดแถวบ้านโอป้าจะมีข้อดีอย่างหนึ่งเราเอาสินค้าไว้ให้เขาแล้วเขาก็จะกรอกชื่อที่อยู่ให้เรานั่นคือข้อดีของพี่แฟดหน้าซอยโอป้าครับน่ารักมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปก่อน <laughs> โชว์โทรทัศน์นี่นะฮะพี่เขามีขายกล่องด้วยนะคะ มีขายกล่องด้วย ถ้าเกิดว่าใครมาใช้บริการกล่องก็มีกล่องด้วยนะคะ ก็ อันนี้ก็เขาอยู่หน้าซอยบ้านโอป้านะครับ มีขายกล่องมีส่งแฟลตนะครับ เพราะฉะนั้นก็แฟลตราคาพิเศษมากๆเลย อยู่หน้าวัดทิพย์สันติวันนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย เขาไม่ค่อยให้ถ่ายบุคคลภายนอกเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอป้าก็จะ เลียวที่สุด <laughs> บอกเลยเลียวที่สุด เพราะฉะนั้นโอป้าก็จะถ่ายแค่กล่องให้พี่ดูนะครับ ก็ save เขา save เรา โอเคไหมครับ เดี๋ยวเราไปเซเว่นกันนะครับแถวบ้านโอป้านะครับ ก็แบบโอ้โหอุดมสมบูรณ์ครับ มีอาหารทะเลขายด้วยนะครับเห็นนะ มีอาหารทะเลขายด้วย มีส้มตำขายด้วยนะครับ แถวบ้านโอป้ามีหมดเลยนะ นะครับ มีส้มตำขายนะครับ แล้วก็แบบมีน้ำปั่นแซ่บๆขายนะครับ นี่เลยเราจะไปเซเว่นกันนะครับโอ้โหเนี่ยร้านนี้ก็น้ำปั่นอร่อยนะครับสั่งแกร็บได้นะครับ แล้วก็ตอนกลางคืนก็จะมีเจ้านี่นะครับ อาหารตามสั่งมีเห็นไหมครับเนี่ยสำหรับนักศึกษาเลยถ้าทะลุตรงนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏก็มีเนื้อย่างเกาหลีมีจิ้มจุ่มเห็นปะโอ้โหบรรยากาศล้วนๆนะคะ แถวบ้านมีแต่แนวกินเนาะ <laughs> นะครับโอ้โหขนมโตเกียวก็มีนะครับ มีถ้าเข้าเซเว่นนะครับ อาจจะพูดได้ไม่ดังมากนะคะก็เกรงใจเจ้าของร้าน เดี๋ยววันนี้เรามาแอบดูฟิตเนสก่อนว่ามันเปิดไหมโอป้าอยากมาฟิตเนสมากเลย โอ้โหเสียดายมากเลยนะครับ ฟิตเนสที่โอป้าเคยมาตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะครับเขาเปลี่ยนเป็นให้เช่าแล้ว โอ้เสียดายมากเลยนะครับเนี่ยฟิตเนสที่โอป้ามาเป็นประจำนะครับ เนื่องจากพิษโควิดเนี่ยเขาก็ปิดกิจการไปแล้วนะครับ ให้เช่าไปแล้วเสียดายมากๆเลยนะครับ ก็ต้องไปหาฟิตเนสใหม่หรือไม่ก็ออกกำลังกายอยู่บ้านนั่นแหละนะครับ นี่มีหมดเลยแล้วเราไปเซเว่นกันครับ โอ้โหเขาทำประตูใหม่พี่เขาทำประตูใหม่ <laughs> อ่ะอันดับแรกการช้อปปิ้งของเราแต่เราต้องโอ้ไม่มีเครื่องตึ๊บทายสิว่าจะซื้ออะไรบ้าง ถ้ามาเซเว่นนะครับ สิ่งที่ต้องซื้อก็จะมีอยู่หลายอย่างมาก บอกเลยว่าหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าใช้ครีมอะไร จริงๆก็ใช้ครีมที่เซเว่นวันนี้จะมาซื้อของใช้เข้าบ้าน นั่นเลย นี่คืออ้าวนะครับ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอันนี้ก็หอม แต่ว่ายังไม่หมด <laughs> แล้วมึงจะมาแวะทำไมโอป้าใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวขอไปดูแป้งก่อนอยากได้แป้งนะครับโอ้เราเป็นคนที่ไม่ค่อยประหยัดเท่าไหร่หรอก แต่เราชอบป้ายเหลือง <laughs> ป้ายเหลืองนะคะ แพ็คคู่ 49 นะ Baby Mine 49 คุ้มกว่าดิ เพราะว่าถ้าอันเดียวมัน 29 นะ 2 อัน 49 เอาอันนี้ดีกว่า นี่มันมีน้ำยาโกกผมด้วยนะ แต่จริงๆก็กลัวแสบหัวไม่โกกดีกว่าเนาะ นะครับตอนแรกก็คิดว่าจะโกกผม แป้งกระปุกเล็กก็ต้องมีโอป้าชอบทาแป้งผงมากกว่า ชอบทาแป้งผงมากกว่าแป้งครับ มาจิ้มฟันมีแล้วนะครับเอาอีหยังดีฮู้ นะครับสเปรย์ฆ่าเชื้อก็ดีนะ เนี่ยอยู่บ้านโอป้ามีสเปรย์อันนี้นะครับพี่สเปรย์ฆ่าเชื้อเวลาแบบคนขึ้นรถแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้ขับรถอย่าเพิ่งซื้อ ทุกคนก็จะเริ่มงง <laughs> แล้วมึงพูดทำไมโอป้า <laughs> ว่าจะซื้อแป้งแล้วก็ซื้อน้ำยาบ้วนปากนะ น้ำยาบ้วนปากน้ำยาบ้วนปาก น้ำยาบ้วนปากนะครับ นี่เลย นะครับ แล้วก็จะมียาสีฟัน ยาสีฟัน ปกติก็ใช้เทพไทย เทพไทยก็ใช้ อันนี้รสอะไรวะ รสมิกฟู้ด ปกติใช้เทพไทย <laughs> ปกติใช้สีฟ้าสีฟ้า แต่ว่ามันมีสูตรเกลือ ขอลองสูตรเกลือก่อน นะครับมาเซเว่นนะครับ อยากจะบอกเลยว่าถ้าถือตะกร้าแบบเร้าใจมาก คือเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นเวลามาเซเว่นแล้วก็ต้องซื้อไมโลเพราะว่าต้องกินไมโลตอนเช้า บางทีสอนตอนเช้า ก็ไม่มีเวลา โอ้อันนี้มี5 ซองเอง ไม่มีซองใหญ่เลยนะครับ ปกติชอบกินแบบไมโลมากๆเลย มี5 ซอง 5 ซองก็พอได้ เดี๋ยวนี้มันมีขนมเยอะมากเลยเนาะในเซเว่น วันนี้ก็ถือว่า ใครที่อยู่บ้านแล้วไม่ได้ออกจากบ้านเลยก็ถือว่ามาเดินเซเว่นทิปแล้วกันเนาะ เดินเซเว่นทิป เดินแทนคุณ นะครับ โอ้ อันนี้เจ๋งมาก แบรนด์เจนยู มันมีลูน่าพัด คือเป็นคนที่ชอบมาตู้ตรงเนี้ย ตรงนี้จะมีพวกซุปไก่สกัด พวกโสมพวกเนี้ย อันนี้โอป้าชอบกินมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกซุปไก่สกัด หรืออะไรที่มันแบบให้ energy ร่างกาย หรือดูแลสมอง อันนี้ชอบมากๆ บอกเลยว่าชอบมากๆ แต่ว่าเดี๋ยวขอเดินชมหลายๆอย่างก่อน เวลาก่อนมาจำได้ว่าจะซื้ออะไร พอเวลามาจริงจำไม่ได้ เดี๋ยวมาตรงนี้ดีกว่า นี่ แป้งครับแป้ง คือเป็นคนที่ชอบกินไก่ทอดมาก ชอบใช้แป้งยี่ห้อนี้ อันนี้เป็นครัวครบรสครับ อันนี้อร่อย อร่อย เป็นสูตรสไปซี่ ซื้อเลย แล้วก็น้ำผึ้งมีแล้ว น้ำตาลอยู่ที่บ้านไม่น่าจะมี โอ้ทุกวันนี้ไฮโซแล้วมีห่อน้ำตาลเคลือบคาราเมลมาซะ เวลาถ้าคุณจะปรุงอาหารให้อร่อยนะ แนะนำใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลทรายขาวมันก็ดี แต่ว่าน้ำตาลทรายแดงจะดีกว่า มันไม่มีสารเท่ากับไอ้ตัวสีขาวๆ ส่วนใหญ่ก็จะกินมิตรผลเนี่ยครับ โอ้โห ทุกวันนี้มีกระเทียมเจียวซองแล้ว โอ้ ไอเดียดีเห็นไหมครับ แค่เรามีไอเดียก็ทำเงินได้แล้วเนี่ย ซื้ออะไรอีกวะ ซื้อแป้ง ซื้อน้ำยาบ้วนปาก อย่าปล่อยให้โอป้ามาเซเว่นต้องบอกเลย <laughs> ถ้ามาเซเว่นกูจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างนี้นะ ดูถ้ามาเซเว่นน่ารักกว่าจริง ออกที่บ้าน ที่บ้านขาดคุณหูค่ะ อู้ใจหาย นะครับ ซื้อไปตุนไว้ ซีอิ๊วขาว ที่บ้านเรา มีไม่กิน แม่ชอบใช้น้ำปลาอันนี้ เลิศ โอ้โหไม่ไงเลิศคักไม่ไงขายปลาร้าอยู่ในเซเว่น โอ้โห มีซอสหอยขวดเล็ก เออโอป้าอยากได้ซอสแม็กกี้ขวดเล็ก นี่เลย เอาไว้เหยาะใส่ไข่ครับพี่ครับ โอ้แต่ว่ามันมีภูเขาทองกับแม็กกี้ ภูเขาทองก็อร่อย แม็กกี้ก็อร่อย อร่อยหมด <laughs> โอ้โหพี่ ไม่ได้มาเซเว่นเป็นอาทิตย์ ไม่ได้มาเป็นเกือบเดือนดีกว่าจะใช่ไหม น้ำจิ้มไก่เดี๋ยวนี้ทำแบบนี้เลิศกว่า โอ้ เออน่าจะทำตั้งนาน <laughs> เฮ้ยดูดิ เนี่ยอะไรวะน้ำพริกเผาทำเป็นหลอดบีบแม่งดีว่ะ เออเลิศมาก สุดยอดอ่ะคือไอเดียคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก เออ เอาเราลืมเอาแม็กกี้ใช่ป่ะ แม็กกี้เอาแม็กกี้ น้ำปลาน่าจะมีแล้ว พริกป่นมีแล้ว โอ้โห ข้างหลังเป็นไส้กรอก รักนี้อยู่ที่ไส้กรอก อ๋อ นี่ไงห่อใหญ่ ห่อใหญ่มีแต่โอวัลตินไม่มีไมโลเลย ไมโลห่อใหญ่ต้องเข้าเซเว่นแล้วแหละ <laughs> โอป้าเป็นคนที่ชอบกินไมโล ชอบกินแบบพวกโกโก้ช็อกโกแลตนะคะ เป็นคนที่ชอบกินโกโก้ช็อกโกแลต ชอบกินอาหารเสริมหรือพวกเครื่องดื่มแบบเมื่อกี้นะครับ มันช่วยให้เรามีพลังงานดี แต่วันนี้อาจจะไม่ได้ซื้อไอ้ตัวเครื่องดื่ม Energy เพราะว่าเรามีเยอะอยู่ยังไม่หมดเลย อันเก่ายังไม่หมด ตอนนี้มุมที่ เราต้องสะดุด โบโลน่าจากพืช โอ้ my god นะครับ น่ากินมากนะครับ ปูอัดก็มีเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ จริงๆอยากจะได้ มีหลายอันแห้ง เอามีสลัดพร้อม มีสลัดด้วยนะครับ นี่เลยมีสลัด โอเค ได้ของกินเยอะแล้วครับทุกคนได้ของเข้าบ้านแล้ว นะ เดี๋ยวเราก็น่าจะไม่มีอะไรต้องซื้อแล้วมั้งหมดละ เป็นคนที่ไม่ค่อยกินขนมนะคะ นมก็มีละอยู่บ้านพอละ ก็กินไอ้เจ้าตัวไมโลตอนเช้า น่าจะหมดแล้วนะครับ ยาสระผมก็มีแล้ว ถ้าจะซื้อไปอีกก็ได้นะ สบู่แคร์ก็ชอบ คือเป็นคนไม่ชอบช้อปปิ้งว่ะตายแล้วกู แต่ว่ามันยังไม่หมดเนาะ หมดแล้วค่อยมาซื้อ เพราะว่าเซเว่นนี้มันอยู่หน้าซอยบ้านเรา โอเคครับ เอาเป็นว่าวันนี้เราช้อปปิ้งเสร็จแล้วแล้วกันนะครับ เดินไปเดินมาไม่รู้จะซื้ออะไรละ เดี๋ยวเรา เท่านี้ก่อน วันนี้ก็ถือว่าพาคุณมาช้อปปิ้งเซเว่น เดินเซเว่นทิปนะครับ เดินเซเว่นทิปสำหรับคนที่อยู่บ้านเราไม่ได้ออกไปไหน เดินเซเว่นทิปกันวันนี้ โอป้าอีสานเด้อ โอเค ถึงบ้านเราแล้วนะครับพี่ๆ แต่ว่าโอป้าเนี่ยมีเคล็ดลับหนึ่งที่อยากจะมาฝากพี่ๆนะครับ เวลาที่โอป้าถึงบ้านนะครับ โอป้าก็จะหยอดเงินนะครับ ล้างมือให้สะอาดนะ เวลาเข้าบ้านนะครับ ล้างตรงแขนด้วยนะครับ เวลาที่คุณจะเข้าบ้านเนี่ยนะครับ ป้าล้างแขนล้างศอกนะครับ แล้วก็ถ้าเข้าบ้านก็จะล้างเท้าอีกทีหนึ่ง นะครับ ล้างตรงข้อพับอ่ะ เพราะว่าเชื้อโรคมันจะชอบเกาะตรงนี้นะครับ อันนี้ล้างทุกครั้งเลยนะครับ ให้ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะครับทุกท่าน อย่าปล่อยให้โอป้าไปช้อปปิ้งเซเว่น <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกท่าน โอเค บ๊ายบาย เราถึงบ้านกันแล้วนะครับ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ